ครับสวัสดีครับผมช่างชิดเปื่อยน้อยครับช่างชิดขอนแก่น วันนี้ก็ อีกหนึ่งชุดครับ
แบกข้าง
สี่เจ็ดศูนย์แปด ทวัฒครับทวัฒอีกชุดหนึ่งครับผมทวัฒบุรีร้อยทวัฒ ร้อยเอ็ดครับ
ถามกัน
ตัวนี้ก็จัดสเต็ป
ที่สองจะขึ้นบ่ขึ้น
งานโหดอีกแล้วครับ โบใหญ่ งานโหดปั่นโหดๆไปเลย งานเลด เหมือนกับทุกตัวที่ใส่ไปเลยครับ เหมือนกับสเต็ป โหดเลยตัวนี้ไว้เกตคุมบูทครับไม่ต้องกลัวว่าบูทจะเกิน อัดไปได้เลยครับ หน้าแปลนไหลกลับครับไม้วัดอยู่ที่เดิม สินค้าสิทธิบัตรครับหน้าแปลนไหล
อยากได้ที่แยกได้ได้ ไปจะแยกอะไรก็ได้ อยากได้
มันไหลกลับครับ ครบชุดครับตัวนี้จบที่สองครับ สองหมื่น รับประกันกันยาวๆครับใช้งานทนๆไปเลย ติดตั้งสปริงให้เรียบร้อยครับแถมสปริงกวนา ปลายท่อสองนิ้วครึ่ง เดี๋ยวฟังเสียง ครับเนื้องานก็ไม่มีอะไรต่างกันมากครับลักษณะงานก็เหมือนเดิม ตะเข็บเชื่อม บาน ท่อตะเข็บเชื่อมเนียนๆครับไม่มีเกยกันให้เห็นแน่นอนนะ นี่ก็ดึกแล้วครับ จะตีสองแล้วตีหนึ่งห้าสิบสี่ครับทวัด นี่คันนี้ คันนี้ก็ สเต็ปโหดอ่า
ต้นฉบับต้นฉบับ
ยันมาก็ ยันมาคันนู้นก็สเต็ปโหดเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ห้าศูนย์ที่มาติดล่าสุดครับ ก็สเต็ปโหดเหมือนกัน โซนนี้จะเป็นโซนลุยน้ำนะพี่เนาะ ลุยโคลนปั่นน้ำนาปัง
แม่นครับหน้าฟัง
ครับจะเน้นเป็นสเต็ปโหดครับตัวนี้ใครที่ใช้ งานแบบไหนแจ้งให้ผมทราบก่อนผมก็จะ จัดการ เลือกชุดเทอร์โบ รุ่นที่เหมาะสมนำเสนอมาให้ครับ โบแท้ใช้ยาวๆครับ โบแท้ คนที่รู้คนที่ใช้อยู่จะรู้ครับ อายุการใช้งานจะทนเหนียว ไม่เหมือนโบประกอบพวกนี้
คนจะนั่งแถบชอบ
โบแท้ใช้ได้นานครับ งานสแตนเลสครับใช้ไปเลย ยาวๆแตกหักเปลี่ยนฟรีครับ ไว้เกรดคุม อ่ะฮะฟังเสียงไง
มันมีนี่นี่มันมีมันมีอีกเจ้าหนึ่งนี่ มัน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 เป็นตะเข็บ
อ่าฟังเสียงครับ
อันนั้นสิเป็นเชื่อมไฟฟ้าเหรอคือว่าอูดปูดเปลี่ยน
ตัวนี้จะเป็นเน้นใช้งานครับงานโหด เสียงฟู่เรา เสียงเสียงฟู่เราจะดังเสียงใหญ่ๆนะครับ ถ้า ถ้าฟัง จริงๆจะออกเสียงใหญ่ครับ อันนี้คือ เหยียบเหยียบค่อนข้างรอบสูงก็เลย ออกแตกๆนิดนึงครับ ท่อฟู่ดังลั่นแน่นอนครับ ในเกตทำงานปกติครับ ตัวนี้จะเป็นงานโหดบูท เร่งตัวเปล่าจะขึ้นแค่ประมาณ สี่ห้า ปอนด์ เวลาใช้งานมันถึงจะขึ้นเยอะครับ โบทุกตัว ที่เป็น เทอร์โบนะครับ เวลาเราเร่งตัวเปล่ามันจะไม่ค่อยขึ้น เว้นแต่จะเป็นตัวติดบูทเร็วครับ อ่า ตัวนี้ใช้งานโหดๆครับ ใช้งานโหดๆเลย สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ อันนี้ก็ตีสองน่าจะตีสองแล้ว ออกกลางคืนตามเคยครับ วันนี้ก็วันที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย สามสิบกรกฎาคมหกห้าครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรติดต่อ ครับติดตามผลงานได้ทาง Facebook พิชิตคลินิกยนต์ครับ สะกดตามนี้เลย ครับ แล้วก็เบอร์โทร เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวครับ ศูนย์แปดหกสามหกสองเก้าเจ็ดหกศูนย์ ครับ ของดีเปื้อน้อยอีกแล้วครับท่าน